สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอย่ตตังประเทศแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีต้องฟังทายเบอร์สุกุสุก่อนนะตำรวจในสปปลาวสร้างเรื่องงามหน้าให้กับประเทศลาวอีกแล้วนะรอบนี้สร้างขึ้นมากบนักท่องเที่ยวตั้งชาันักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในสปปลาวเนาะในพักยงแฮมแห้งหนึ่งแล้วก็ได้เศร้ารถจ้าของแฮมเพื่อหวังจะไปขี่รถชมบิวสมทิวทัศนธรรมชาตสวยงามของสปปลาวแต่บังเอิญเรา ขับรถไปก็ได้ได้เจอกับด้านตำรวจของสปปนะลาวนะกำลังตั้งด้านอยู่นั่นแหละและตำรวจหันนะบ่่อจากกับบุหูเรื่องแล้วก็บ,บ้องให้ลาวหานะันจ่ายเงินค่าปรับใหม่นะซึ่งทางนักท่องเที่ยวเาขากับบุหูเราว่าจ่ายเงินเพราะ่าะยังเราก็เลยบอกว่าถ้าเกิดปาอยังให้เราจ่ายค่าปรับใหม่ต้องมีบินให้ลาวเขียนบินให้เราเราจะจวว่ายหรอวะแต่ว่าตำรวจเราก็บ่มีแต่คำว้าของตำรวจทางประเทศลาวมหน้าจ,จะว่าออกมา บักนี่นะมันผสมกัรเข้ามาประเทศเราได้คนนะ่ะก็มีคลิปวิดีโอของเราไหมพวกกระเบิ้งไปเบิ้งคลิปวิดีโอกัน I, I, i was wrong right do speak English tuk k มุ่ไปตุกตุกนะ no, I have my helmet and I will pay the fine if you want that's all I wanna go like this w a n to go you want me to pay the fine you issue a fine and I will pay to you มา, so four, าประสบปอะาบเราบ่ได้บักนี่ a i gente subiu na moto, ele guia a moto, a gente começou a ir embora. E vou ter que o u ter e ir lá, v t r que ir lá. Ok, e l a i l e v i ele vai, e a i l v i ele v a e e i i อันีน่ะทางตำรวจเองควรเบิ่งนะพวกเจ้านี่แทนที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวงๆเขาก็มีมั่วกันอกเอกสารครบรถเขาก็เซามาน่ะบ่แม่นเขาเป็นคนอยู่ใน สอบปลาวนะถึงจะมาปับใหม่ให้เขาใจเขาบูงู้แล้วว่าพวกแก้วมันมีกฎเกณฑ์ที่จะเออปับและจับและจ่ายมองนั่นแล้วก็จบเลยฮะนะตั้งซาดเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นนะตั้งซาดเวลาเขาจะทึกจับหรืออย่างกงี้ามันต้องมีปินนะถ้ายังให้พวกเขาจ่ายค่าปับใหม่อันนี้พวกแก้วเล่นเอาของเงินเขาหน้าดืด้อเลยนะแล้วพอเขาบกให้ก็บอกอบางนี้เข้ามาประเทศเราบ่าได้เ้อนะบ่ได้นะ แล้อีกอย่างหนึ่งในยุคสมัยใหม่ตำรวจนะควรจะม้วจักภาษาอังกฤษแต่ควรจะเล่าภาษาอังกฤษควรจะสื่อสารได้น้อยหนึ่งนะเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวโรแมนติเป็นเมืองออกจากการด้วยพัฒนาะรแมนตินะน่าจะสื่อสารกับนักท่องเที่ยวให้ได้หลายกว่านี่มันจะเป็นทางที่ดีตำรวจทางสอบปลอล้าวแทบจะว่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์้จักภาษาอังกฤษเ่าภาษาอังกฤษบ่ดบได้นะ โมเมนต์แบบบงการจากรอกเขาูจัก,จกแต่ว่าเขาเบ,าบ้าบบได้เนะเขาซื่อสารบ์บได้นะเขาบบสามารถซื่อสารออกมาไนะลายเชื่อนะ่ะที่เขาเห็นตำรวจเวลาเห็นนักท่องเที่ยวหันบานเจี๊ยบใส่เขานะแล้จะเป็นนักท่องเที่ยวใส่กระตามนี่ไม่ต้องเจอนะน่ะคนจีนนะเหมาะสมกับพวกเขาดีได้เพราะลายคลิปที่ออกมานะคนจีนเขาเทียงได้เทียงแบบค่อยบนยอมจนะ่ายเนาะบ้า จะให้ความสะดวกสบายถ้ายังให้นักท่องเที่ยวเข้ามาหลายๆบ่จําเป็นต้องไปรีดายเงินกับพวกเขาดอกนะเฮดจังไดให้ภาพพดภาพลักษณ์ของประเทศตัวเองอองมาดีที่สุดนะบบเมน่นเอาแต่เห็นเขาบ่จ่ายเงินบักนี่เข้ามาประเทศเราบ่ได้เพินน่นว่าอันเพื่อนเว้ากับฮู้เรื่องกับเขาซะนะ <c oughs> <c oughs> น้าอายเนะาะไลค์คอมเมนต์ของคนเราหะนะหนะลังจากไม่คลิป ดังออกไปเขาบอกว่าหน้าอายที่ตำรวจลาวฮันบูฮูจกากภาษาอังกฤษซื่อสารกับเขาบ่าได้ยกสมัยนี่นะตำรวจน่าจะซื่อสารกันเรื่องกบนักท่องเที่ยวได้แล้วนะแล้วก็เฮ็ดจากไหนให้นักท่องเที่ยวฮันเที่ยวในประเทศตัวเองนั้นสบายใจดีก็มาระบาดระแวงเออจะมีตำรวจมาขอกินน้ำกินไนโบ่์นะขับรถไปมองนั่นมองนี่ท,ท,ท,ทั้งๆที่เอกสารครบนะกันยังจิย่านระบาดระแวงไปเบิด์นะ และใครที่อยากเข้ามาท่องเที่ยวล่ะถามให้เขาจ่ายบินอันค่าปั๊บไมหันบบได้พุ่นคนนะ่ะบอกไปขึ้นตุกๆพุ่นว่ะบอกให้นักท่องเที่ยวหันไปขึ้นตุกๆคนนะบม่ต้องขี่รถจักรคนไปเด้นะตุกๆคนนะเขาจะขี่รถห่ังก็ได้นะความมักของเต้ละคนบ่คือกันเด้บางคนเขาเข้ามาเที่ยวเขาอยากได้ฟิลแบบ ฟีลแบบเอนจอยกับธรรมชาติฟีลแบบไปสัมผัสกับธรรมชาตินะเขาอยากได้ฟีลลิ่งแบบนั้นว่าจำเป็นต้องไปไล่เขาขึ้นรถตุ๊กตุ๊กเท้านะพวกแก้วเฮ็ดจังไดให้ภาพพดภาพลักษณ์นะของประเทศลาวหันออกมาให้ดีก่อนยกคนลาวก็ได้กษาอังคิดหลายบ่แม่นติเพเห็นคนลาวหลายคนเฮ็ดคลิปนะเข้าไปเบิ่งเข้าไปอ่านเข้าไปเฮียนหูนะพอบ้านเจ้าหน้าที่ ควรจะสื่อสารได้ในะเมื่อมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมามีนักท่องเที่ยวต่างชาตเข้ามานะควรจะเ,เรีย่องพวกนี้พร้อมนะสื่อสารพวกเขาได้เวลาพวกเขาเกิดเรื่องหรือเกิดราวขึ้นมาพวกเขาขอความช่วยเหลืออย่างน้อยก็นักสื่อสารให้กับพวกเขาหูเรื่องนะสําคัญอันนี้จังเป็หนห่ังนะพอเห็นเป็นว่าสีเราพวกแก้วคิดอะไรนะก็ไอคิดเห็นแล้วคว่อไงวาเอ้า ในเมื่อเขาก็บ่ได้มีความพิดเป็นอย่างต้องให้เขาจ่ายค่าปรับใหม่ละถ้ายังให้เขาจ่ายปรับใหม่พระราบมีบินให้นะเบ้ากันไปเบ้ากันมาพระเบ้ากันบุกหเรื่องเหมนี่พอเบ้ากันบุกหเรื่องบาได้เงินนาเขาพัดบอกว่าเออบางนี้บุกสามารถเข้าประเทศเราได้เลยเข้าได้หรือบอเขาได้เจ้าบรมีสิทธิ์ไปตัดสินใจเขาดีบริยันถ้าเกิดเป็นตั้งประเทศเป็นเจ้าหน้าที่จะมาเก็บเงินกับพวกเขาเระบรมีบินให้พวกเขาจะพวกเจ้าจะทึกฟ้องแกพวกเขาได้นะถ้าเป็นตั้งประเทศ แต่นี่ประเทศลาวมันเห็นอย่างก็ได้นะนักท่องเที่ยวหันจะย่านเขาจะบกล้าเข้ามาด้วอนะเปิดอำนวยความสะดวกให้เขากอนนะการที่พวกเขาเข้ามาเที่ยวประเทศลาวหันมันใสพาสปอร์ตใสวีซ่าเข้ามาเขาไมา่ได้ว่าจะมาผ่านกฎเกณฑ์กับพวกแก้วตั้งขค้นว่าเขาจะเข้ามาได้หรือบขเข้ามาได้โดยที่บุตรจ่ายเงินพวกแก้วหันเดยวสุป,ป็นเห็ุนิสยัยแบบนั้นใสเขานะ เพราะพวกเก้าหันกะเป็นหน้าตาของประเทศคือกันนะเจ้าหน้าที่นะพวกตำรวจเนี่ยนะนะสำคัญดิโมเมนตว่าสำคัญดินะอยากให้มีนักท่องเที่ยวหลายๆเพิ่มขึ้นนะกะควรจะปรับเปลี่ยนปรปับปรุงแก้ไขปัญหาเรื่องพวกนี้นะอันกินน้ำกินไหน่ะนะ ทุกเมื่อี้เงินที่หมุนเวียนอยู่ในประเทศเราก็ได้เงินมาจากการท่องเที่ยวนี่แหละนะเป็นหลักเพราะยางอื่นหันพวกแก้วบ่ได้มีเลยว่ได้มีอย่างเลยนะแห้งเป็นพวกต่างชาตินะเป็นพวกฝรั่งคนไทยนี่ประเทศอื่นนะยกเว้นจีนเด้อยกเว้นจะีนบอกเลยนะเมื่อก่อนจะมีเวียดน,นามมานะแต่ว่าเวียดน,นามเดี๋ยวนี้เขาก็มาแล้วนะเวียดน,นามไปประเทศอื่นนะ ฉะนั้นเราจะเหลือแต่ฝรั่งไทยนะแล้วกับประเทศอื่นที่เขาเข้ามาเที่ยวหลักๆในเดี๋ยวนี้ก็คือทางฝั่งไทยนะอำนวยความสะดวกให้พวกเขาเที่ยวแบบสบายใจเที่ยวให้มวนซึ้นในประเทศตัวเองก็ไปเขาจะได้บอกโต้ให้คนอื่นมาเที่ยวในประเทศเราดโดยที่บ่จําเป็นต้องเข้ามาระบาดระแวงกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาจะทึกปรับใหมยย่ยําใดนะจะขี่รถไปกับทึกปรับใหม่มันก็เกินไปเ้อนะเบิ่งนะอันใดควรอ่าย้อนยนได้กะย้อนยอน,ยน,ยนไปนะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวเชื่อว่าเขาจะกลับมาเที่ยวประเทศลราอีก